สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คือการบวกซ้ำๆกัน ตัวอย่างเช่น 2 คูณด้วย 5 หมายถึงการนำ2มาบวกกัน 5 ตัว จะได้ 2 บวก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  2 จะเท่ากับ 10 เขียนในรูปการคูณจะได้ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 มีแอปเปิล5 จาน จานละ 2 ผล เท่าเท่ากัน มีแอปเปิลทั้งหมด 10 ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก 2 บวกกัน 5 จำนวน 2 บวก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  2 เท่ากับ 10 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ 5 คูณ 2 จะเท่ากับ 10 เครื่องหมายกากบาท เรียกว่าเครื่องหมายคูณ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 อ่านว่า 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 10 เป็นผลคูณของ 5 กับ 2 มีมังคุด 3 ถุง ถุงละ 10 ผล มีมังคุดทั้งหมด 10 บวก 10 บวก 10 เท่ากับ 30 ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ 3 คูณ 10 เท่ากับ 30 สูตรคูณแม่ 2 ถึง 12 นะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 154 155 157 159 160 161 และ 162 นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ